สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ เจอกันช่วงห้าโมงเย็นนะคะ ออกมาหมายเดิมอีกแล้วทุกคน จำกันได้นะคะ เป็นหมายดักกุ้งฝอยของเรานี่เอง มาค่ะวันนี้มาดักกุ้งฝอยกันอีกแล้วนะ ไปค่ะพี่มิตรกำลังจะ ไปลงวางมุ้งหลังแรกนะคะ วันนี้ก็ได้มุ้งมาเจ็ดหลังนะคะ ใช้เหยื่อเดิมนะ ใช้เป็น เหยื่อ หัวอาหารลูกปลาดุกเนาะพี่เนาะ ลูกอาหารเอ้ยลูกอาหารว่ะ หัวอาหารหัวอาหารปลาดุกเล็กนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะลงหมายที่เราไม่เคยลงกันบ้างนะ เนี่ยวันนี้จะ ลงมุมนี้ดู ตรงนี้ไม่เคยลงนะพี่นะ นี่ครั้งที่สามแล้วนะ เรามาดักหมายนี้เนาะ สามครั้งแล้วทุกคนเรามาหมายนี้ ก็ มารอลุ้นรอเชียร์กันอีกเหมือนเดิมนะคะว่า จะหมานเหมือนครั้งก่อนๆหรือเปล่านะ นั่น ลึกไหม มันจะเป็นบ่อที่เขาขุดดินขายอ่ะทุกคน เขาขุดดินไปขายนะมันก็เลยแบบ แบบถ้าลึกนี่ลึกไปเลยนะพี่เนาะชันคือ จม จมไปเลยเนาะ มันจะไม่เป็นทางลาดเนาะ ก็ เอาหญ้า มาปิดทับๆไว้นะทุกคน กันคนนะ <laughs> กันหลายๆอย่างทุกคนกันนกกันคนได้นะคะ ก็ไม่ให้เป็นที่สังเกตได้นะว่าเรามาทำอะไรไว้นะ นกก็เช่นกันค่ะเผื่อมันจะมาเจาะ กินกุ้งกินปลาที่อยู่ในมุ้งนะทุกคน เสร็จแล้วหนึ่งลูกไปค่ะไปดูลูกอื่นๆต่อ ไปดู ลูกที่สองกันทุกคน อ้าว หนูเดินมาทางนี้พี่มิตรเดินมาทางนู้น ทีนี้มีน้ำกั้นอยู่ หนูก็ไม่ข้ามอีก ทุกคนเมื่อกี้พี่มิตรบอกว่าหนูพูดผิดนะคะที่ว่า เอาหญ้าสุมไว้อะ กันคนน่ะ มันไม่ใช่พี่มิตรบอก ยิ่งเอาหญ้าสุมเนี่ยยิ่งเรียกคนดีนักนะ <laughs> คนยิ่งสนใจนะคะว่ามันคืออะไร คนจะรีบมาดูนะ โอเคผิดก็คือผิด แต่ก็กันได้กันนกได้ก็แล้วกันน่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้กันอะไรหรอกนะคะทุกคนคือ ให้มันลกๆไว้นะ พวกกุ้งพวกปลาจะได้ไม่ตื่นมุ้งอะนะคะให้เขาเป็นให้เขาเข้ามาแบบเป็นธรรมชาติที่สุดนะทุกคน ที่แรกหนูนึกว่าพี่มิตรจะ มาวางตรงตรงนี้นะ แล้วหนูก็เลยเดินมาทางฝั่งนี้ แกก็แยกกับหนูตกลงแกเดินไปวางฝั่งนู้น ค่ะก็เสร็จไปแล้วนะลูกที่สอง พี่มิตรก็เดินลงไปวางลูกที่สามนะทุกคน หนูไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะ ไม่มีนะทุกคนที่ไม่ได้ใส่น่ะ เหตุผลที่ว่าทำไมหนูไม่บุกป่าบุกหญ้า บุกน้ำบุกโคลนตามพี่มิตรนะ ยังไม่ได้ซื้อรองเท้าเลยค่ะ รองเท้าไซส์ใหญ่หายากมากเลยแถวหนูอยู่เนี่ย พี่มิตรก็เลยให้รอข้างบนนะ ไม่ต้องลงไปแกไปคนเดียวนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายให้เห็นตรงที่ ริมริมน้ำนะคะ ที่ใกล้ๆก็มีนะ เดี๋ยวค่อยดูค่อยเห็นตอนที่อยู่ริมริมน้ำนะคะ อันไหนที่ตามไปไม่ได้ก็ดูห่างๆเอานะทุกคนนะ น่าจะเสร็จแล้วล่ะลูกที่สาม เดินไปแล้ว หมายลูกที่สี่ทุกคน หมายที่พี่มิตรหิ้วหนักๆมาในคลิปก่อนนะทุกคน ติดปลาบู่สี่ตัวนะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะทุกคน โอ้ย พรุ่งนี้จะมีอะไรเข้าดีๆบ้างก็ไม่รู้นะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คือหลักๆก็เน้นกุ้งฝอยอยู่แล้วนะทุกคนขอให้เป็นกุ้งฝอยเข้าเยอะๆดีที่สุดค่ะ เอามีซีมีซี ก็จะเป็นหมายเดิมๆนะคะที่เราเคยดักกันเลยนะทุกคน แล้วก็มีมุมที่ ที่ใหม่ก็ก็มีนะ แต่ส่วนมากจะเน้นมุมเดิมๆนะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าที่มันสวยอะค่ะ หมายมันสวย ก็เลยยังต้องดักหมายเดิมๆอยู่นะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ลูกที่สี่ ลูกที่ห้ามุมเดิม มุมหมานนะพี่เนาะ ตรงนี้ก็เข้าดีเนาะ มันจะอยู่แบบขอบขอบริมหญ้านะพี่เนาะ หมายสวย ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะดักกุ้งฝอยไปกินนะคะ หากพื้นที่แถวบ้านของเพื่อนๆพี่ๆมีแอ่งน้ำแหล่งน้ำที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ หาซื้อพวกมุ้งนี้ในช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะคะ ราคาก็ลูกหนึ่ง ห้าหกสิบบาทนะ รวมค่าส่งแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่ได้จะมาโฆษณาอะไรให้ใครนะคะแต่ว่า คืออยากบอกให้เพื่อนๆพี่ๆที่ อยากหานะคะอยากหากินหาขายก็ได้นะทุกคน กุ้งฝอยก็ในตลาดกิโลละเป็นร้อยนะคะ โลละร้อยค่ะ กุ้งฝอยก็ทำกินได้หลายอย่างนะคะทั้งปิ้งทั้งหมกทั้งแกงทั้ง ต้มทั้งทอดนะทุกคนได้หมดนะพี่เนาะ ยำด้วยเนาะยำกุ้งเต้นน่ะ เผื่อพี่ๆคนไหนไม่ได้จะหาขายแต่หากินนะทุกคน เนี่ย โอเคเสร็จแล้ว ก็ ดักจนเหลือสองลูกสุดท้ายแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เหลือลูกที่หกที่เจ็ดแล้วนะคะ นี่มุมตรงนี้วันนั้นก็หมานนะ ยกขึ้นมานี่ เต้นละลัวกันเลยนะคะ หมายสวยอะ่ะ หญ้าเก่ายังอยู่เลยทุกคน อุ้ย
ใจ
อะไรวะ หนูก็ตกใจไปด้วยสะดุ้งเลย
งมปลา
อ๋อ แล้วตกใจคิดว่าอะไร คิดว่าตัวยาวๆ
อืม
<laughs> เสร็จแล้ว ก็ให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน สรุปวกกลับมา นู่นพี่มิตรอยู่ในป่ารกๆข้างในนู่นนะคะ เหลืออันสุดท้ายนะมาลงตรงนี้นะคะทุกคน หนูก็จะถ่ายให้ชมบรรยากาศ บ่อดินนะคะบ่อ ที่เรามาดักกุ้งนะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน บ้านนอกนะ มลพิษ ก็ไม่ค่อยมีนะคะ อยู่กับท้องนาป่าเขานะคะ อ่ะพี่มิตรก็ดักเสร็จแล้วนะคะ ก็ ยังไงก็มารอลุ้นรอชมกันพรุ่งนี้นะว่าจะหมานอีกไหมนะคะ ค่ะก็เช้าแล้วนะทุกคน วันนี้มาเก็บกู้ มุ้งดักกุ้งฝอยกันนะ ไปค่ะเราไปลุ้นพร้อมๆกันว่าวันนี้เราจะหมานไหม ทุกคนเห็นไหมคะนี่ นกนางแอ่นลงเล่นน้ำนะ เต็มหมดเลย มาดูลูกแรกกันทุกคน
หาย
ทำไมจ๊ะ
ปลาซิว มีกุ้งไหมเนี่ยมีแต่ปลาซิวแล้วมัน
เห็นเออเห็นปลาซิววิ่งอยู่ โอ้
ปลาซิว
ทุกคน ปลาซิวบานเลยกุ้งก็มีพี่ พี่หุบแล้วก็เขย่าเขย่าอะ แต่เยอะเนาะโอ้โห ทำไงดีวะอยากแยกไว้น่ะ ค่อยไปแยกที่บ้านก็ได้ โอ้ทุกคน ลูกแรกก็หมานเลยนะหมานปลาซิว กุ้งก็มีค่ะแต่น้อย วันนี้ก็เหมือนเดิมนะเอากระติกมาใส่ปิดฝานะ กลัวกุ้งกระโดดระหว่างทางกลับบ้านนะ หรือว่าพี่
กุ้งเต้นมัน
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเท หรือหรือไอ้ปลาซิวนี่เราไปไว้ที่บ้านแบบต่างหากดีกว่าพี่ มันเยอะไง เราจะได้ไม่เลือกยากอะค่ะ
เอาไว้แบบนี้เลยไหม
ใช่เอาไว้แบบนั้นเลย กระติกไว้ใส่เฉพาะไอ้มุ้งที่มีกุ้งอะค่ะ มาดูลูกที่สองกันทุกคนหมานไหมเอ่ย จะมีกุ้งหรือมีปลาซิว หรือไม่มีอะไรเลย มี
มันเงียบแค่วะ
อืมมีกุ้งจ้ะทุกคน
ไม่
กุ้งฝอยนิดเดียว ไม่ค่อยเข้านะตรงนี้เนาะ สงสัยครั้งหน้าถ้ามาดักใหม่ตรงนี้ คงไม่ต้องดักแล้วแหละไปหามุมอื่น
ไม่ต้องลงละ
ก็ทำไมเราถึงเก็บในกระติกใช่ไหมทุกคน คืออยากให้มันเป็นๆอยู่เนาะเพราะว่า ระยะทางกลับไปบ้านเนี่ยมันไกลนะทุกคนนะ ก็ให้มัน เอ่อเป็นๆไว้ก่อนให้มันตายยากๆไว้ กว่าจะถึงบ้านเนาะ มันจะได้สดๆมันจะได้เหลือตัวเป็นๆไว้บ้างอะค่ะ เผื่อว่า จะยำกุ้งตรงกุ้งเต้นนะพี่เนาะ มาดูอันที่สามกันทุกคน โอ้ย แสงตะวัน จะส่องหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่เป็นเวลาเจ็ดโมงได้นะพี่เนาะ ทำไมร้องนางโอ้ย โอ้ มีมีมี มีทั้งกุ้งทั้งปลาแต่กุ้งเยอะหน่อยนะพี่เนาะ
มันเยอะหน่อย
อืม มามาดูใกล้ๆหน่อย เอามือช้อนขึ้น นี่ค่ะทุกคน กุ้งฝอยล้วนๆ มีปลากระดีสี่ห้าตัว หมานค่ะ อันนี้หมาน หมานประจำนะตรงนี้เนาะ มาแล้ว โอ้โห อะไรอ่ะ หนักๆอ่ะ ปลาบู
ปลาบูตวง
ว่าแล้ว หมายตรงนั้นหมานปลาบู แต่กุ้งเยอะอ่ะ ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคน หมานอยู่นะ อืม น่ะ ปลาบูตัวน้อยตัวหนึ่ง ไซส์เอาไปทงชะโดเนาะ พี่มิตรก็ เดินเข้าป่าตรงนั้นไปกู้มาอีกสองอันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หนูเห็นแล้วนะ ว่ามีอยู่นะทุกคนนะ มีน้อยๆบ่ มีปลาด้วยนี่ ดิ้นดิ้นน่ะ ปลาบูอ่ะ ใช่ไหม
มันมีแต่ปลาซิวหน่อยนึง
อ๋อ
มันมีแต่ปลาบูตวงกุ้งหน่อย
แล้วนั้น <laughs> เออปลาบูมันเข้าดีดีเนาะหมายนี้ปลาบูเยอะค่ะทุกคน เข้าทุกครั้งที่เรามาดักเลยนะพี่เนาะ ก็ดี เอามารวมๆกัน ได้แหละสักมื้อหนึ่งทุกคน ก็เดี๋ยวเหลืออันสุดท้ายนะพี่เนาะ
เรือเรือจะท่าอยู่นู่น
อืม เก็บมาหกอันแล้ว เหลืออันที่เจ็ดอยู่มุมนู้น มุมนู้น สระอีกลูกหนึ่ง เสียดายเนาะ สระนู้นมันไม่มี หมายที่ตั้งมุ้งได้เนาะ ตั้งได้แค่ลูกเดียว ใช้ได้อยู่นะทุกคน มาดูอันสุดท้ายกันทุกคน หมานไหม ครั้งก่อนตรงนี้ก็หมานอยู่นะ
ปลาอะไรวิ่งชนตัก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 
โอ้ โอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย หมานกว่าครั้งก่อนเป็นไหนๆเลยทุกคน ไหนพี่เอามือช้อนขึ้นมาสิคะ มันมีปลาอะไร อ๋อ มันมี หอยเชอรี่ด้วย แต่ว่าปลาขาวเยอะมากทุกคน โอ้โห มีเกือบครึ่งโลอ่ะทุกคน เฮ้ย ครั้งก่อนก็หมานปลาขาวเนาะ
อืม
พี่เอาหอยทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเอาไป โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปปลาที่บ้านกันนะทุกคน สรุปกุ้งกันนะคะ ก็ กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็ได้แยกกุ้งกับปลาออกจากกันนะ นี่ กุ้งฝอยของวันนี้นะคะ ก็ถือว่าหมานนะคลิปนี้นะ กุ้งฝอยนี่กับปริมาณน้ำหนักอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลได้นะคะ หรือติดหกขีดไปเลยนะทุกคนนะ แต่ว่าไม่ถึงโลค่ะ ส่วนปลาซิวปลาขาวนี่ กิโลกว่านะคะ ก็ได้มื้อใหญ่ๆเลยทุกคนนะ แล้วได้หลายมื้อด้วยแหละ ทั้งปลาทั้งกุ้งนะคะ ใครจะกินก็กินเนาะ จะขายก็ขายได้นะทุกคน กิโลละร้อยเท่ากันเลยนะคะ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งเนี่ย แต่บางพื้นที่อาจจะแพงกว่านะทุกคนนะ นี่ ยังเป็นๆอยู่เลย สดๆกันเลยทุกคน ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะ ที่คอยเป็นกำลังใจ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ หากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็ขอฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook พรานมิตรสองเด้งของเรานะ ส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย